โชคดีที่ฉันพอคาดเดาไว้ล่วงหน้าแล้ว ดีที่วางแผนสำรองไว้เพื่อสถานการณ์แบบนี้ เยนิน ยิงลูกธนูพิษไปแค่ดอกเดียวก่อน แล้วคอยจับตาดูสถานการณ์ ถ้ายิงทั้งสองดอกไม่ดีกว่าเหรอคะ เขาสามารถกำจัดแบ็คเทอร์เน็ตได้คนเดียว ตรงนี้แหละที่น่าสงสัย บางทีเจ้าแบ็คแอทแทกอาจจะมีวิธีล้างพิษก็ได้ ถึงจะเป็นหัวขโมยที่เก่งและว่องไว แต่การโจมตีของแบ็คเทอร์เน็ตน่ะ จะให้ไม่โดนเข็มพิษเลย แล้วยังชนะได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันว่ามันน่าจะโดนพิษ แต่ไม่ตายมากกว่า แบบนี้ฟังดูมีเหตุผลกว่า ใช่ไหมล่ะ งั้นคุณหมายความว่าแบ็คแอทแทกสามารถล้างพิษได้ ไม่ครับ เขาเป็นหัวขโมย คงไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้แน่ จากที่คาดไว้ ถ้าไม่ใช่ระเบิดยา หรือม้วนคัมภีร์ สิ่งเดียวที่เหลือก็คือ skill พิเศษ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ต้องรู้ให้ได้ว่ามันมีวิธีล้างพิษไหม ถ้ามันสามารถล้างพิษได้ในทันทีแล้วก็ พวกเราก็คงแพ้ใช่ไหมคะ ไม่ครับ ตอนนั้นพวกเราจะใช้แผน B ระเบิดอะดรีนาลีน skill พิเศษ ฟื้นฟู HP 50 หน่วย รี cooldown ของ skill ระดับหนึ่งได้1 skill ล้างสถานะผิดปกติทั้งหมด skill ก้าวพริบตา บ้าชะมัด cooldown ของ skill นาฬิกาทรายยังเหลืออีกตั้ง3วินาที เคเลฟ ตอนนี้ยิงเลยไหมคะ ยัง อย่าเพิ่งยิง ถ้ามันใช้ skill เคลื่อนที่ก็ต้องหลบแน่ๆ ถ้าใช้แผน B ต้องถอยห่างจากเยนินก่อน ช็อตสายฟ้า ลาเยนิน แผน B เทเลฟ บ้าชะมัด มันโคตรเจ็บเลยนี่หว่า ฉันต้องใช้ potion ที่ได้มาจากคนแคระแล้วล่ะ เฮ้ย ในสถานการณ์แบบนี้ยังจะมีนิสัยขี้ขโมยอยู่อีกเหรอฟะ กินของฉันโดยไม่ขออนุญาตเนี่ยนะ ถึง turn ของคุณแล้ว แกช้ากว่าวะไอ้เวร ขอบใจที่ติดกับแผนลวงจนทำให้แผนของฉันเป็นจริง นี่แหละคือแผน B ที่ฉันวางไว้ ฉันจะใช้ potion ประคองชีวิตไว้ ลุยให้เต็มที่เลย เยนิน แล้วมีดสั้นนั่น มันฆ่าฉันไม่ได้หรอก เยนิน ตอนนี้แหละ ยิงมันซะ ไอ้สารเลวเอ้ย ถึงเวลาบอกลากันแล้ว turn ของคุณสิ้นสุดลงแล้ว นาฬิกาทรายถูกพลิกกลับอีกครั้ง นี่ไงล่ะ เกาะเวท แกคงไม่คิดว่าฉันจะมีของแบบนี้ใช่ไหม skill เกาะเวท เมื่อได้รับการโจมตีทางกายภาพ หากความเสียหายไม่เกิน 100 จะสามารถปัดการโจมตีได้สูงสุด 5 ครั้ง เยนิน ตอนนี้แหละ รู้สึกยังไงบ้างล่ะ ที่โดนลูกธนูพิษไป2 ดอก งั้นก็มาเริ่มศึกสุดท้ายกันเลยแล้วกัน เคเลฟคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม <coughs> แม่งเอ้ย รู้สึกเหมือนปอดโดนฉีกเป็นชิ้นๆเลย ถ้าไม่อยากตายแล้วก็ต้องรีบกรอก potion เข้าไปให้หมด หมอนี่ยังเหลือแรงอยู่อีกเหรอ หือ ในที่สุดก็ตายแล้วสินะ แกนี่มันอึดจริงๆ ได้โปรดอย่าตายนะคะ เยนิน potion ขออีก เราชนะแล้วนะ ต้องกลับออกไปพร้อมกันสิคะ ถึงจะกรอก potion ไม่หยุด แต่ก็ยังเจ็บชิบหายเลย เพราะมันเป็นแผนที่ไม่แน่นอน ต่อให้กิน potion หมด ฉันก็อาจจะตายเพราะพิษก็ได้ อย่าตายนะคะ ได้โปรดดื่มนี้ด้วยค่ะ แต่มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนี่นา มีแต่ต้องลองเท่านั้น ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วล่ะ ธนูดอกสุดท้ายก็ยิงได้แม่นเลยนะ เยนิน ที่จริงเพราะพื้นที่มันบังไว้ ฉันก็กังวลอยู่ว่าลูกธนูจะโดนหรือเปล่า การโจมตีระยะไกลจากที่ต่ำมันอาจจะโดน debuff เสมอ Black Attack ก็คงคิดไว้เหมือนกัน เลยใช้เงากระโจนไงล่ะ ฉันถึงให้เยนินอัพ skill พิเศษตอนเลเวล 5 เป็น skill นี้ไว้ skill พิเศษโค้งวิถีศรเมื่อระบุตำแหน่งเป้าหมายได้จะสามารถยิงทะลุสิ่งกีดขวางไปยังเป้าหมายได้โดยตรง ฉันมั่นใจว่าเธอจะต้องยิงโดนแน่ เยี่ยมมาก จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ว่าแต่ก่อนจะไปยังมีบางอย่างที่เราต้องทำให้เสร็จ ต้องทำอะไรเหรอคะ ที่ประตูทางออกยังเหลือที่ว่างอีก2ที่ไม่ใช่เหรอ ก็ใช่นะคะ งั้นก็พาสองคนนี้ไปด้วยกันเลยเถอะ